สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนนะคะ วันนี้ครูก็จะพามาทำข้อที่ 3 ต่อเลยนะคะ ข้อนี้นะคะเขาบอกว่าจงหาความชันของเส้นตรงนะคะ ที่ตั้งฉากกับเส้นตรงที่ผ่านจุด 3 4 และก็ลบ3กับ 5 ทุกคน แปลว่านี้มีทั้ง2เส้นตรงเนาะ อันแรกก็คือ เส้นตรงหนึ่งที่ตั้งฉากกับอีกเส้นตรงที่ผ่านจุดนี้อ่ะก่อนอื่นเรามาหาความชันของตัวนี้ก่อน ถ้ามันตั้งฉากกันแปลว่าความชันของเส้นตรงทั้งสองเนี่ยมันคูณกันเราได้-1เนาะ อันดับแรกครูหาเส้นตรง ความชันของเส้นตรงที่ผ่านจุดทั้งสองจุดนี้ก่อนนะคะเราก็ให้เลย ให้ m1 เหมือนเดิม เป็นความชัน ใช้คำว่าแทนดีกว่าเนาะ แทนดีกว่าแทนความชัน แทนความชันของเส้นตรงนะคะ ที่ผ่านจุด 2 จุดก็คือ 3 4 และก็ลบ3กับลบ5เนี่ย เราก็ใช้ความรู้ในเรื่องของความชันเข้ามาช่วยนะคะ แปลว่าเราก็จะได้ m1 ความชันเนี่ยก็คือเอาตัว y ลบกัน แล้วก็ส่วนด้วยตัว x ลบกัน พูดง่ายๆเลยนะคะ อันนี้ครูให้เป็น x 1 y 1อันนี้ x 2 y 2แปลว่า m ของเราเนี่ย m1 ของเราเนี่ยคือความชันเนี่ยก็คือ y ลบกันก่อนนะคะ y 1ลบ y 2 4ลบด้วยลบ5นี่ ส่วนด้วย x ลบกันเลยนะคะ 3ลบด้วยลบ3ลบชนลบเป็นบวกนะคะ ก็จะได้เป็น 9 ส่วนด้วย อันนี้เหมือนกัน ลบชนลบเป็นบวกนะคะ3บวก3ก็เป็น 6 อย่างเงี้ยค่ะ ตัดทอนกัน <laughs> ตัดทอนกันดูนะคะ ก็เอาแม่3ไปตัด นี่ 3 3 เป็น 9 3 2 เป็น 6 ดังนั้นก็จะได้เป็น3ส่วน2ค่ะ เรียบร้อย อันแรกนี่คือ <laughs> ความชันอันแรกนะคะ ทีนี้เขาบอกว่า จงหาความชันของเส้นตรงที่ตั้งฉากตัวนี้เนาะ แปลว่าตัวที่คุณครูให้นะ คุณครูให้ แล้วก็ให้ m2 นะคะ แทน ความชัน ของ เส้นตรงนะคะ ที่ ตั้งฉาก กับ เส้นตรงที่ผ่านจุดนะคะ ที่ ผ่านจุดอะไรนะ ที่ผ่านจุดทั้งสองจุดนี้ก็คือ 3 4 และก็ เขียนละเอียดเลยนะคะ <laughs> ลบ3กับลบ5นะคะ ก็จะได้ นี่จะได้ ความชันทั้งสองอันนี้คูณกันเราได้ลบ1นะ ความมันตั้งฉากกัน ความชัน m1 เนี่ยเราหาแล้วได้3ส่วน2นี่ m2 คือสิ่งที่เราต้องการหานะคะ แล้วคูณกันได้ลบ1ครูต้องการหา m2 ครูก็ย้ายไปเลยค่ะ เรามองอย่างนี้ก็ได้นี่ ย้าย2ที่หารอยู่ก็ไปคูณเลย ก็คือ2คูณกับลบ1แล้วก็3คูณอยู่ก็เอาไปหาร ดังนั้น2คูณลบ1ก็ได้เป็นลบ2ส่วน3จบเลยค่ะแบบดังนั้นนะคะความชันของเส้นตรงที่ตั้งฉากกับเส้นตรงที่ผ่านจุดทั้ง2จุดนี้นะคะเท่ากับลบ2ส่วน3ก็คือจบเลยค่ะ เขียนได้เลย จบเลยค่ะข้อนี้ <laughs> เอาคำถามนะคะมาตอบนะคะแค่นั้นเองนะคะสำหรับข้อที่3นะคะผ่านไปต่อไปนะคะเดี๋ยวเราไปดูข้อถัดไปคือข้อที่4ได้เลยค่ะ นี่ ข้อที่4นะคะเขาบอกว่า เส้นตรงนะคะที่ผ่านจุดทั้ง2จุดนี้ ตั้งฉากกับนี่มีคำว่าตั้งฉากกับเส้นตรงนะคะที่ผ่านจุดทั้ง2จุดนี้ใช่หรือไม่นะคะเราก็หาเลย <laughs> หาความชันของทั้งสองนะคะอันดับแรกครูให้ก่อน ให้ m1 แทน ความชันนะคะเศษของเส้นตรงที่ผ่านจุดทั้ง2จุดนี้แทน นี่คือ m1 ก็จะได้ หาเลยเอา y มาลบกันนะคะ3ลบด้วยลบ5นี่ ส่วนด้วยนะคะ x ลบกัน4ลบด้วยลบ3นะคะ ก็จะได้เป็น3ลบด้วยลบ5ก็เป็น8 4ลบด้วยลบ3ก็เป็น7นะคะเรียบร้อยทีนี้ อีกอันนึงนะคะเราหาความชันอีกอันนึงเช็คนะคะเส้นตรงที่ผ่านจุดลบ2ลบ3แล้วก็ลบ8ลบ2นะคะคือ m2 แล้วกัน ขอ คัดลอกข้อความนี้มานี่ แต่ว่ามันเปลี่ยนเป็นแค่ผ่านจุดลบ2ลบ3นะคะและก็ลบ8กับ2นี่ทีนี้เราหา m2 เลยนะคะ y ลบกันก่อนนะคะลบ3ลบ2นะคะก็ได้เป็นเขียน y นะคะ ส่วนด้วย x ลบกันก็คือลบ2ลบด้วยลบ8ลบ3ลบ2ก็เป็นลบ5นะคะ ลบ2ลบด้วยลบ8ลบชนลบตัวนี้กลายเป็นบวกนะคะก็จะเป็นลบ2บวก8ซึ่งเท่ากับ6ค่ะนี่ แปลว่าเราได้ความชันของทั้งสองทีนี้เรามาพิจารณาว่าเฮ้ยมันตั้งฉากกันหรือไม่ นะคะดังนั้นเราก็บอกว่าเนื่องจากก็ได้ เนื่องจาก ความชันของทั้งสองนี่ ที่เราหาได้ก็คือ8ส่วน7คูณกับลบ5ส่วน6นะคะ มันเท่ากับนะคะได้เท่าไหร่นะคะเราก็คูณดู นะคะนี่ตัดทอนกันได้นะนี่2 3เป็น6 2 4เป็น8ก็เหลือ4คูณกับลบ5ซึ่งเท่ากับลบ20ส่วนด้วย7คูณกับ3ก็เป็น21 ซึ่งนะคะ มันไม่ได้เท่ากับ-1นะคะ ทุกคนมันไม่ได้เท่ากับ-1นะคะ ความชันคูณกันเนี่ยมันไม่ได้เท่ากับ-1ดังนั้นเส้นตรงทั้ง2จุดนี้ไม่ตั้งฉากกันนะคะ เราก็ตอบเลยดังนั้น เส้นตรงทั้งสองนะคะ ไม่ตั้งฉากกัน เพราะว่าความชันคูณกันแล้วมันไม่ได้เท่ากับ-1นะคะ โอเคเนาะ ก็เขียนสั้นๆเลย ไม่ตั้งฉากกัน เรียบร้อย เพราะอะไรก็ได้ เพราะ ความชันมาคูณกันแล้วไม่ได้เท่ากับ-1เนาะ โอเคนะคะสำหรับข้อที่3กับข้อที่4ก็ประมาณนี้นะคะทุกคน ต่อไปนะคะ เดี๋ยวเราไปดูข้อถัดไปคือข้อที่5ได้เลยค่ะ